สวัสดีครับ ร้าน TK Mobile Service จังหวัดภูเก็ตป่าตองนะฮะกับผม ARmTk นะครับ อันนี้เป็นเบอร์ร้านนะครับ 0958614141 นะครับ กับเจ้าเครื่องนี้ iPhone 7 Plus นะครับลำโพงจางไม่สามารถกดเปิดลำโพงได้นะครับ บางอาการก็ไม่มีเสียงนะครับ นี่ไม่สามารถกดเปิดลำโพงได้นะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราจะกดเปิดลำโพงมันต้องเหมือนกับ ตอนกดปิดเสียงนะฮะสังเกตดูนะครับ เวลาเรากดปิดเสียงมันจะตอบสนองนะครับ แต่ ตอนนี้เปิดลำโพงไม่ตอบสนองเลยนะครับ อาการพวกนี้มาจากเมนบอร์ด 100% นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอปิดเครื่องแล้วก็แกะเครื่องนะครับ ชุดนี้นะครับที่เรียกว่าเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เสียหายก็คือจุด IC Audio นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีการเสียหายที่ลายวงจรนะครับ ลายวงจรมันขาดนะครับ ก็ต้องแกะออกมายกออก ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนซ่อมแซมลายวงจรนะครับ ให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมโดยใช้เส้นลวดเส้นเล็กๆ ที่มองเห็นอยู่นะครับ เล็กในระดับมิลนะฮะเล็กกว่าเส้นผมอีกนะฮะ เจ้าจุดนี้ก็เป็นจุดสัญญาณ clock ที่เชื่อมต่อระหว่าง CPU กับ IC Audio นะครับ เมื่อมันขาดไปแล้วมันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะทำให้ระบบเสียง ในเครื่องเราเนี่ยครับมีปัญหานะฮะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือแก้ไขปัญหาระบบเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะประกอบ ก็ทำการทดสอบนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ร้านนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้ที่ลำโพงสามารถกดแล้วมีการตอบสนองนะครับ เซ็นเซอร์ ด้านบนตัดนะครับ แบบนี้ก็สามารถเปิดลำโพงได้แล้วนะฮะในตอนโทร ก่อนหน้านี้ไม่สามารถเปิดได้นะฮะมันไม่ตอบสนองเลย นี่ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ทำการ ประกอบเครื่องนะฮะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบเครื่องต่อไปนะครับ ขั้นตอนการประกอบเครื่องนะครับร้านเรานะครับ TK Mobile Service นะครับจังหวัดภูเก็ตป่าตอง ผมจะเคลียร์กาวกันน้ำนะฮะหรือซีลกันน้ำเนี่ยของเก่าออกให้หมดนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็ติดซีลกันน้ำตัวใหม่ไปให้นะครับ จะสังเกตดูนะครับว่าเคลียร์แล้วก็ทำความสะอาดเครื่องแบบเนี้ยบมากๆนะฮะก่อนที่ จะส่งถึงมือลูกค้านะครับ อันนี้นะครับซีลกันน้ำ <laughs> เล็กๆนิดเดียวเนี่ยนะครับ เราจะติดให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการประกอบนะครับเราให้ดูทุกเครื่องนะครับว่า เครื่องลูกค้ากลับไปสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ จากโรงงานทำมายังไงนะครับเราก็จะพยายามทำกลับให้เหมือนเดิม ไปให้ลูกค้าทุกเครื่องนะครับ หลังจากติดซีลกันน้ำนี่ก็ประกอบน็อตเสร็จ อะไรเสร็จก็เทสอีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนติดซีลกันน้ำนะครับ เราก็จะพยายามติดให้ดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบจอกลับลงไปนะฮะแล้วก็ใส่แผ่นเหล็กปิดแบตเตอรี่ใส่แผ่นเหล็กปิดเลนส์กล้องนะฮะแล้วก็ใส่น็อตให้กลับไปทุกตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ กล้องที่บันทึกไว้เต็มนะฮะแล้วนี้ก็ต้องมา ใช้กล้องมือถืออัดต่อนะสังเกตได้นะครับว่าผมจะทำความสะอาด เครื่องลูกค้าไปเนี้ยบมากๆนะฮะเช็ดแม้แต่รอยนิ้วมือก็ไม่มีนะครับ หลังจากนั้นก็ประกบจอปิดกลับแล้วใส่น็อตตูด2ตัวนะครับ หลังจากนั้นก็เทสแล้วก็สามารถส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับ นี่ก็ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตตูด แล้วก็เดี๋ยวเทสเครื่องกันอีกทีนึงนะครับ เป็นเบอร์ร้านอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0930204391 นะครับ เพราะว่าเบอร์ก่อนหน้านี้อัด คลิปอยู่นะครับ <laughs> ไม่สามารถโทรเข้าไปได้นะเดี๋ยวคลิปมันตัด สังเกตได้ว่านะสามารถกดลำโพงได้แล้วนะครับตอนนี้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถกดได้มันจะเป็นสีเทานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้าน TK Mobile Service จังหวัดภูเก็ตป่าตองนะครับ by ผมนะครับ ARmTk นะฮะ บริการซ่อม iPhone ทุกอาการเสียนะฮะรอรับได้เลยนะครับทางร้านเรานะครับผม